เอาใหม่เอาเท่ๆดีกว่า
เท่ตรงไหน
เบื่อไหมครับกับการกินหมูกระทะธรรมดาธรรมดาที่กินแล้วเหงื่อออกหน้าเมือกอากาศร้อนและช่วงเนี้ยครับผมทุกคนผมเห็นในโลกโซเชียลเขาฮิตการกินหมูกระทะในน้ำกันครับผมทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาลองกินหมูกระทะในน้ำกันดูบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการกินหมูกระทะในน้ำเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะ feel ดีมันจะสนุกกว่าการกินหมูกระทะทั่วไปที่แบบกินแล้วแบบร้อนๆเหงื่อออกหรือเปล่าเราดูกันเลยครับ คือมันมีน้องๆกลุ่มหนึ่งครับผมทุกคนที่ request ที่แบบทักผมมาเยอะมากครับว่าเออเนี่ยพี่เป็ดลองไปกินร้านหมูกระทะร้านนี้ดิมันแบบมันแปลกมากเลยพี่มันเป็นแบบการกินหมูกระทะในน้ำแล้วระหว่างกินเนี่ยมันจะมีคลื่นซัดพี่มันจะแบบมีเรือขับผ่านเราต้องแบบคอยหลบคลื่นแบบวู้วี่วู้วู้อะไรเงี้ยอันนี้คือพูดตามตรงกันนะผมทุกคนคือจริงเนี่ยผมเนี่ยอยากจะไปลองรีวิวไปลองกินให้ทุกคนดูนะครับแต่พอดีว่ามันติดปัญหานิดนึงครับทุกคนแบบปัญหาที่แบบ ก็ไม่นิดอะมันเป็นปัญหาใหญ่มากเลยครับซึ่งปัญหานั้นเนี่ยก็คือ ขี้เกียจขับรถครับ มันไกลครับอยู่นนทบุรีนั่นแหละครับปัญหาแต่ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยอยากเห็นพี่เป็ดกินหมูกระทะลอยน้ำมากขนาดนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำหมูกระทะลอยน้ำกินเองที่บ้านครับผมทุกคนไอแม่ย้อย เขาด่าปะวะเขาเพิ่งตัดมานี่ <laughs> อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะกินหมูกระทะลอยน้ำที่บ้านได้ยังไง ไม่ยากครับสองร้อย ไอ คิว ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ากินยังไงเดี๋ยวโชว์ให้ดูไป เจ็บ ไม่เท่เลยเจ็บอ่ะโอ้ไม่เท่เลยอ่ะเอาใหม่หันเอา เฮ้ยไออาร์ตอาร์ตอาร์ตขอใหม่ขอใหม่เดี๋ยวเอาซีจีให้พี่ไม่เปียกนะเมื่อกี้ไม่ได้เอาไปใหม่ สองสาม เท่ปะ มันทำอะไรอยู่เนี่ยมันทำอะไรอยู่มันทำไปเพื่ออะไรคนเขามองเต็มเลยดูดิเขามองเต็มเลยสวัสดีครับ หมูกระทะมาครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการสร้างบ่อน้ำเพื่อที่จะเอาไว้กินหมูกระทะลอยน้ำครับทุกคนอันนี้บอกเลยลึกกว่าที่ร้านอีกเพราะที่ร้านเนี่ยมันเปียกแค่นี้ป่ะที่ร้านเปียกแค่นี้ครับเปียกขาแต่นี่ครับ มิดคออาบน้ำในนี้ได้เลยนะจริงๆอ่ะเออแล้วตอนนี้ทุกคนก็คงสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยพี่เป็ดไอ้อ่างอาบน้ำเนี่ยมันจะกินหมูกระทะได้ยังไงเด็กๆครับ อ่านี่ครับทุกคนอันนี้เป็นแผ่นรองนะครับเราจะมาทำอย่างนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะหรือว่าอย่างนี้ เออ นี่ครับอันนี้ก็คือฐานที่เราจะเอามาไว้วางเตานะครับเดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าแข็งแรงไหม
เฮ้ยอย่านะ
เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่แข็งแรงเนี่ยเตามันล้มและกูอยู่ในบ่อไงเช็คกันครับ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
เฮ้ยโอเคทุกคนดูดูแข็งแรงครับเอาโอเคเอาเตามาเลยครับ มันจะฮาไหมถ้าแบบเรายกเตามาแล้วมันหล่นในนี้
ผ้าคุ้นๆว่ะเหมือนผ้าเช็ดผมเลยเลยเฮ้ยใครคนเอามาใช่บ้านเนี้ย
พอง มือกูพอง
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยมือพองพี่ต้องไปโรงพยาบาล กูต้องไปโรงพยาบาลสนใจกูก่อน
ไม่เป็นไร
พี่ผมต้องไปโรงพยาบาลทุกคนมือพองพี่ต้องไปทำพินัยกรรมเนี่ยเด็กๆอย่าทำตามนะครับ
อันนี้ผมต้องใส่เพลงอยากกินหมูกระทะด้วยเนี่ย
มือกูพองโอเคครับผมผมว่าผมต้องไปโรงพยาบาลครับไม่งั้นเนี่ยแขนผมจะใช้งานไม่ได้ผมว่านะเจอกันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวขอไปโรงพยาบาลแป๊บนึง โอเคครับทุกคนคือตอนเนี้ยมือผมพองครับทุกคนพองมากดูดูนี่พองหนักเลยเห็นไหมมือพองพองจริงครับทุกคนคือตอนเนี้ยครับทุกคนมันถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่เราเนี่ยต้องใช้วิชาที่เราเคยเรียนตอนเรียนลูกเสือน่ะมาใช้ครับคือผมจำได้ครับครูจรันครับเขาสอนไว้ตอนอยู่ป .สี่ นะครับตอนที่ผมเนี่ยเป็นรองหัวหน้าหมู่สิงโตนะครับตอนเป็นลูกเสือสามัญเนี่ยครูก็บอกว่าถ้ามือพองเนี่ยเราต้องหาเชือกครับเพื่อมาพันแขนเพื่อที่ไม่ทำให้แบบมือมันพองลามขึ้นไปครับไม่งั้นมันจะพองหนักนี่ผมเรียนมาทุกคนของครูจรัน นี่ครับตอนนี้เราได้ไม้แล้วครับเดี๋ยวเราไม้มาพันพันครับอย่างนี้ปุ๊บรัดเอาไม้มารัดครับปั๊บไม้รัดแล้วโอเคทุกคนตอนนี้อ๋อ คือแสบโอเคทุกคนตอนนี้ผมเจอสมุนไพรครับจำได้อันนี้คือดอกปาราตะโก้นะครับที่แบบเอาไว้ทาครับเราต้องทาครับเพื่อที่ไม่ให้แบบพิษมันจางลง ดีขึ้นครับทุกคนดีขึ้น ดีก็เหี้ยแล้วกูแตบเลยสัสโอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กลับมาจากการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วนะครับผมทุกคนและคือตอนนี้นะครับผมทุกคนหมูกระทะของเราเนี่ยก็ได้ทำการเซ็ตนู่นนี่นั่นอะไรไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนนี่ครับดูหมูครับทุกคนนี่ครับเดี๋ยวเรามาหมักหมูกันครับทุกคน ต่อไปครับไข่ครับหมักไปเพื่อให้หมูนุ่ม บางคนนะครับอาจจะเห็นว่าเฮ้ยไอเป็ดมึงทำเล่นๆเหรออะไรเงี้ยมึงไม่จริงจังเหรออันนี้เราทำกินจริงนะเดี๋ยวกินให้ดูที่แบบเห็นผมใส่เมื่อกี้อันนั้นเป็นสูตรจากต้นตระกูลผมเลยนะสูตรจากแบบโคตรง่าวผมเลยทุกคนนะจริงนี่น่ากินมากดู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 หมักไปครับทุกคนเพื่อให้แบบมันได้รสชาติครับฉีกๆไปครับแล้วก็คลึงๆให้มันเข้าเอาคนสงสัยเฮ้ยมือเลอะทำยังไง
พี่อย่ามองนะ
รอนะ สะอาดเอี่ยมนี่แหละครับข้อดีของการกินหมูกระทะลอยน้ำ คิดว่าที่ร้านมีคนทำอย่างนี้ป่ะอ่ะผมถามทุกคนนะคิดว่าแบบที่ร้านเนี่ยเวลาแบบเอ้ยมือเลอะซอสเขาไปล้างที่ไหน ก็ล้างน้ำเหมือนกันนะเออเหมือนกันเอามาเริ่มกินกันเลยปวดเยี่ยววะ
อย่านะไม่เอา
<laughs>
ไม่ได้นะ
คิดว่าที่ร้านไม่มีคนทำกันเหรอ
ไม่มีหรอก
มีถ้ากูไปกูทำมาใส่ก่อนครับทุกคนหมูกระทะลอยน้ำนะครับใส่ผักครับ ใส่ผักลงไปครับผมทุกคนตรงดีอยู่นะตรงดีอยู่นะไม่ทำเล่นๆนะจริงจังนะเนี่ยเห็ดเข็มทองครับ ปวดครับผมทุกคนเฮ้ยทุกคนนี่ขนาดยังไม่เริ่มกินนะทุกคนผมรู้สึกว่าการกินหมูกระทะอย่างเงี้ยแม่งสบายเว้ยเอาจริงป่ะแม่งไม่ร้อนเลยเว้ยปกติทุกครั้งครับที่กินหมูกระทะมันจะต้องร้อนครับเหงื่อต้องออกนี่คือแบบถ้าร้อนก็ ถ้าปวดเยี่ยวก็
ไปเลยละกัน
อ่าโอเคตอนนี้เนี่ยเราทำการใส่พงใส่ผักให้บอลแล้วครับแล้วก็ข้างทางเนี่ยคนมองเต็มเลยมองเต็มเลยเด็กเด็กมองเด็กมองครับตอนนี้เด็กมองครับตอนนี้เด็กมองครับเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ทำอะไรตรงนี้เด็กคงคิดอย่างนี้ครับเฮ้ยอะไรอะเด็กทำอะไรทำไมแบบสุดยอดจังเลยอะไรเงี้ยอ่าโอเคครับต่อไปเรามาทำการใส่นี่ครับเนื้อหมูครับ ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงว่าแบบมือจะเลอะอะไรครับผมทุกคนเพราะถ้าเลอะ สะอาดแล้วถ้าเกิดหมูกระทะทั่วไปใช่ไหมครับระหว่างที่เรารอเนื้อสุกเนี่ยก็จะเบื่อครับแบบต้องนั่งดูหน้าเตาเนี่ยแล้วแบบน้ำก็กระเด็นใส่แล้วก็แบบร้อนเลยเนี่ยแต่ถ้าอย่างนี้ครับเราสามารถเล่นน้ำได้ครับทุกคนหรือถ้าเกิดเราเบื่อไม่อยากนั่งเฉยๆมันมีที่มุดครับทุกคนเราสามารถดำน้ำไปข้างใต้บาดาลได้ เตาจะล้มใส่กูวะ <laughs> ไม่มุดดีกว่าเดี๋ยวเตาหล่นและข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับของร้านหมูกระทะลอยน้ำร้านนี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนเบื่อเบื่อน้ำธรรมดานะครับร้านเนี่ยมีบริการพิเศษครับเราสามารถเปลี่ยนจากน้ำธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นน้ำที่มีฟองได้ครับผมทุกคนนี่ครับ บาดบอมเอาไว้ตีฟองครับทุกคนตีไปเลยครับนี่ครับทุกคนเราจะตีฟองกันครับทุกคนเปลี่ยนให้น้ำธรรมดากลายเป็นน้ำสีชมพูแห่งความรักครับ ไหนฟองอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับทุกคนฟองยังไม่มาครับขอนี่แป๊บนึงหมูกูจะไหม้เฮ้ยเดี๋ยว feel ดีนะกินแต่เนี้ยแต่ตรงนี้มีระบบตีน้ำอัตโนมัติครับทุกคนดูฟองเริ่มมาอ่าน่ากินมากครับทุกคนดูดูเดี๋ยวเริ่มจากนี้ดีกว่า ปูอัด หิวน้ำว่ะ
ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอเฮ้ยร้านนี้ห้ามเยอะจังเดี๋ยวขอเปลี่ยนใช้ตะเกียบครับเพราะว่ากินหมูกระทะใช้กับส้อมไม่อร่อยครับต้องกินกับตะเกียบ อุ้ยแต่มันเย็นสบายจริงนะแม่งแบบไม่ร้อนเลยอะชิวนะคนดูดิชิวป่ะอ่ะทุกคนดูถ่ายมุมกว้างให้ดูเลยชิวป่ะกินไปแล้วก็นั่งแช่น้ำไปสบายสบาย อือ
อันนี้เหมือนอยู่ในที่ที่คุ้นเคยป่ะเนี่ยพี่
ที่ไหนวะ
อ่าง
ไม่เคยไป
เนี่ยคนโกหกก็อย่างเงี้ยคนโกหกอ่ะ
เฮ้ย feel ดีนะคือไม่ร้อนเลยเว้ยไม่ร้อนเลยครับไม่รู้สึกถึงความร้อนของเตาอะไรเลยอะ นี่ไม่รู้ชีส มือเราไม่เป็นไรครับไม่ต้องไปไม่ต้องไปห้องน้ำ สะอาดเอี่ยมหอมเลยครับเพราะใส่บาร์บอมกินเปล่ากินเปล่าตอนนี้มีตอนนี้มีเด็กเด็ก เด็กข้างบ้านมาครับผมดูมาดูครับงงทำอะไร นี่ดูชีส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 เยิ้มๆครับ อือหือ อันนี้คือดีทุกคนคือแบบไม่ร้อนเลยเหงื่อไม่ออกครับอากาศดีอยู่สบายปกตินี่เหงื่อออกนะกินหมูกระทะเงี้ยใกล้ๆขนาดเนี้ย แต่ว่าครับทุกคนแต่ว่าการกินหมูกระทะลอยน้ำเนี่ยมันไม่ได้มีข้อดีแค่นี้ครับผมทุกคนมันมีข้อดีอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีมากๆถึงมากที่สุดเอาง่ายๆคือมันสำคัญมากครับการกินหมูกระทะนะครับสิ่งที่ผู้หญิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบกินหมูกระทะเพราะ หัวเหม็นปกติผู้หญิงเนี่ยถ้าสระผมมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินหมูกระทะกันเพราะแบบมันแบบหัวเหม็นอะไรเงี้ยแล้วทุกคนเชื่อไหมครับ หมูกระทะลอยน้ำร้านนี้สามารถแก้ปัญหาการที่กินหมูกระทะแล้วหัวเหม็นได้ทำยังไงพี่เป็ดอยากรู้ใช่ไหมครับว่าคืออะไร
ใช่เหรอพี่เป็ด
เราบริการสระผมเปล่า
เจ๊ครับขอประกาศสระผมหน่อยครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับหมดปัญหาเรื่องหัวเหม็นครับทุกคนไม่มีแล้วกลับไปเฮ้ยเธอหัวเหม็นจังไม่มีครับเธอครับ มันเขาเขา
เอาเข้าตาเหรอคะได้ไหมคะพี่
มีความสุขครับ เป็นไงครับผมทุกคนไม่มีที่ไหนทำมาก่อนนะครับเนี่ยควันมาเลยควันมาเลยควันมาเลยไม่กลัวครับไม่มีเหม็นมาดิมาดิ มาดิ
มีบริการนวดหัวด้วยนะคะ
โอ้ยดีดีครับเนี่ยครับทุกคนมีบริการนวดหนูเลยครับเอ้ย เกือบหลับง่วงสบายเกิน
ล้างเองนะคะ
หมดปัญหาเรื่องหัวเหม็นถามว่าล้างยังไงใช่ไหมไม่ยากครับ
พี่เป็ดมันล้างออกไม่หมดนะมันยังไม่หมดเลยว่ะพี่
ไอ้อาร์ตมึงใส่ใส่กูเหรอ
ไม่ได้เทผมเก็บไว้กับตัวเลย
เห็นหมดเลย
เด็กมันโกหกพี่
ไม่มีไม่โกหกเลย
ยาสระผมยี่ห้ออะไรวะซื้อมาดิ
ของดี
ดีเกินล้างไม่ออกสักทีนึงเป็นไงครับผมทุกคนบอกเลยครับว่าร้านเนี่ยเด็ดจริงสำหรับใครที่อยากกินนะครับติดต่อมาที่เบอร์ข้างล่างกันนะครับผมทุกคนราคาไม่แพงนะครับหัวละ แปดพัน บาทนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอตัวไปล้างหัวก่อนจับตามเรื่องมาแค่ไหนสวยก็ต้องแพ้ลาครับว่าลาขอดูบ๊ายบาย